รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ภายในอาคารรักษาผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการุณถนนสุขาภิบาลห้าแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารและรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระธรรมวชิรคุณาธารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย ที่ได้ชมรายการคิดดีแลนด์อยู่ของเช้า ของวันเสาร์ ที่ ยี่สิบแปด อีกสามวันก็จะเป็นวันสิ้นปีแล้ว ท่านทั้งหลายก็เหน็ดเหนื่อยมากันทั้งปี ก็เรียกว่าเมื่อเปิดสิ้นปีแล้วจะขึ้นเฉลิมศกใหม่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มีการเฉลิมฉลองกัน อาจารย์ภาพได้เจริญพรให้ทราบอยู่เป็นระยะระยะมาเพราะอย่างยิ่งแล้วคือการสร้างโรงพยาบาล ที่เขตสายไหม ที่เราได้ชื่อว่าโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการุณ หลายๆท่านสงสัยว่าทำไมต้องใช้ชื่อ ว่าโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการุณ ก็ขอเจริญพรให้ทราบว่า ผู้ศรัทธา ยอดแห่งความเสียสละก็คือคุณบุษราคัมเพชรคล้าย หรือนางสาวบุษราคัมเพชรคล้าย ท่านได้มีกุศลจิตอุทิศที่หรือว่าถวายที่หรือมอบที่ ให้แก่สำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร จำนวนถึง ยี่สิบหก ไร่ เก้าสิบสอง ตารางวา ด้วยกัน เรียกว่านั่นนับเป็นมูลค่าก็เป็นเงินหลาย หลายร้อยล้านก็ได้ แต่ด้วยเมตตาจิตทะเลความเมตตาของท่าน เห็นประโยชน์ แก่ผู้ที่เจ็บป่วย ในย่านในเขตสายไหมและเขตใกล้เคียง ท่านจึงได้ยกที่นี้ให้ แค่นี้เองเพื่อการยกย่อง ประกาศประกาศเกียรติคุณ ผู้เสียสละ ก็จึงได้ให้ชื่อว่าโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการุณนั่นเอง งานการเดินการก่อสร้างอาคาร ผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว ห้าสิบสอง เมตร ประกอบด้วยห้องต่างๆ เช่นเวชทะเบียน ห้องตรวจ ห้องเอ็กซเรย์ ห้องยาและห้องการเงินก็ดี วันนี้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเปิด อำนวยความสะดวกแก่ผู้เจ็บป่วยได้ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านทั้งหลายได้ชมรายการอยู่แล้ว อยู่ใกล้บริเวณของโรงพยาบาลก็ดี หรือที่มีส่วนร่วมบริจาคลงทุนมาก็ดี ก็ขอเชิญ ไปร่วมงานเปิด อาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน ไปร่วมกันวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารหลังใหญ่ สูงถึง เก้า ชั้นด้วยกัน อาคารหลังใหญ่นี้การดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอน กว่าจะเสร็จเรียบร้อยได้คาดว่าไม่ต่ำกว่าสามปี ระหว่างสามปีนี้เราก็ใช้อาคารที่จะเปิดก่อนเนี้ยใช้ไปก่อน จะโยมเจ็บป่วยไข้ก็ไป เพราะอย่างยิ่งแล้วหลายๆท่านก็จะถามมาว่า มีแต่อาคาร แล้วจะมีหมอไหมมีบุคลากรไหม ท่านวางใจได้ เพราะจะบริการโรงพยาบาลกลาง ท่านรับมอบหมายในการที่จะดูแล ในด้านแพทย์ในด้านพยาบาล ในด้านบุคลากรต่างๆเนี่ยสมบูรณ์ทุกประการ ไว้วางใจได้ว่าเรามีอาคารแล้ว แล้วก็ไม่แต่เพียงอาคาร ก็มีบุคลากรพร้อม ที่จะอำนวยความสะดวกแก่ท่านทั้งหลาย คือความแล้วว่าท่านทั้งหลาย บุญบุญกุศลจริงๆนั้นคือการสร้างโรงพยาบาล สามารถจะช่วยปัดเป่าผู้เจ็บผู้ป่วย ได้ผู้อาการเจ็บอาการปวดอาการเมื่อยอาการคัน ก็สามารถจะมาหาคุณหมอรักษาบำบัดได้ที่โรงพยาบาล บุษราคัมจิตการุณได้นั่นเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมงานเปิดอาคารรักษาผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน ตลอดถึงวางศิลาฤกษ์อาคารสูง เก้า ชั้นโดยพร้อมเพรียงกัน ในวันละดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิ สิบแปด ขออำนวยพรท่านทั้งหลาย จงประสบซึ่งความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล อันเอกสุภผลราบยศลาภยศสถาพรตลอดปีและตลอดไปขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดมีจิตอันเป็นกุศลที่จะร่วมสนับสนุนสมทบทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์เพื่ออาคารรักษาผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน โรงพยาบาลบุษราคัมจิตการุณ ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงินเขตสายไหม กรุงเทพมหานครแห่งนี้สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ และขอแจ้งให้ทราบว่าวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาคารแห่งนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ